นับตั้งแต่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เปิดสนามลงฟาดแข่งชิงชัยกันเมื่อกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา นับเป็นเวลาทั้งสิ้นกว่า สอง เดือนแล้วนะครับที่สตาร์ลูกหนังมากมายจากทีมต่างๆได้ทำการแข่งขันกันไปแล้วทั้งสิ้น แปด นัด เราได้เห็นผู้เล่นฟอร์มดีที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ผู้เล่นที่ฟอร์มตกทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง และผู้เล่นที่โชคร้ายได้รับบาดเจ็บระหว่างทางก็มีไม่น้อย แต่ถึงอย่างนั้นนะครับก็ยังมีผู้เล่นอยู่อีกกลุ่มหนึ่งที่แม้พรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเปิดทำการแข่งขันล่วงเลยมากว่า สอง เดือน แต่พวกเขาเหล่านั้นก็ยังไม่ได้มีโอกาสลงสนามให้กับต้นสังกัดเลยแม้แต่เกมเดียวด้วยหลายๆปัจจัย ในวันนี้พวกเราทีมงาน FootballMax จึงอยากจะขอเสนอ full team สิบเอ็ด ผู้เล่น ที่จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้สัมผัสเกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เลยแม้แต่วินาทีเดียวมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ผู้รักษาประตู Dean Henderson นายทวารวัย ยี่สิบหก ปีที่ครั้งหนึ่งเคยถูกคาดหมายว่าจะเป็นผู้สืบทอดตำนานตำแหน่งนายทวารผีแดงจากดาวิดเดเคอาแต่จนแล้วจนรอดสิ่งนั้นก็ไม่เคยเกิดขึ้นและมันคงไม่เกิดขึ้นอีกแล้วเพราะเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานายด่านอังกฤษตัดสินใจพอแล้วพอทีกับแมนยูไนเต็ดและเก็บข้าวของย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปร่วมทัพคริสตัลพาเลซแทนด้วยความตั้งใจจะกลับมามีชื่อในทีมชาติอังกฤษอีกครั้งหลังจากไม่ถูกเรียกมานานตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ โดยซีซั่นนี้ดีนได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทัพปราสาทเรือนแก้วไปเพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นในศึกคาราบาวคัพเกมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเก่าเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาก่อนที่เจ้าตัวจะได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปในนาทีที่ สิบเก้า และยังคงเจ็บยาวมาจนถึงตอนนี้ แบ็คขวาเอริค ดายเออร์ ขออนุญาตขยับโยกย้ายตำแหน่งสักนิดหน่อยกันแล้วกันนะครับสำหรับอดีตกองกลางตัวรับที่ระยะหลังๆผันตัวมาเป็นเซนเตอร์แบ็กแบบถาวรไปแล้วอย่างเอริค ดายเออร์ปัจจุบันมันชัดเจนว่าไดเออร์ไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของอังพอสเตโคกรู ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งการที่ทีมพยายามขายเขาออกไปตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แต่ก็ไม่สำเร็จ โดยในฤดูกาลนี้ไดเออร์ยังไม่ได้มีโอกาสลงให้กับไก่เดือยทองเลยแม้แต่วินาทีเดียวในทุกรายการแข่งขัน โดยมีชื่อบนม้านั่งสำรองเพียงแค่ สาม ครั้งเท่านั้นตลอด เก้า เกมที่ผ่านมา สัญญาของไดเออร์กับสเปอร์จะสิ้นสุดลงหลังจบฤดูกาลนี้ ในขณะที่มีรายงานมาอย่างหนาหูว่าโชเซ่มูรินโญ่ต้องการแนวรับวัย ยี่สิบเก้า ปีไปร่วมงานกันอีกครั้งที่กรุงโรม ก็ต้องมาดูกันว่าเมื่อถึงตอนนั้นแล้วนะมูจะยังรักษาเก้าอี้ไว้ได้อยู่หรือไม่ เซนเตอร์แบ็กเวสลี่ย์ โฟฟาน่าเขาคือปราการหลังค่าตัวมหาศาลที่เชลซียอมทุ่มเงินมากกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ซื้อเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยความหวังที่ว่าโฟฟาน่าจะเข้ามายกระดับแนวรับให้สิงห์บลูไปอีกยาวนาน แต่ความเป็นจริงมันไม่เป็นเช่นนั้นเลย เพราะนับตั้งแต่ที่อดีตปราการหลังจิ้งจอกสยามย้ายมาที่เดอะบริดจ์เจ้าตัวก็วนเวียนเจ็บเป็นว่าเล่นจนพลาดการลงสนามให้กับเชลซีไปทั้งสิ้นกว่า สองร้อย วันเข้าไปแล้วจนถึงตอนนี้โฟฟาน่าเพิ่งจะมีโอกาสลงสนามช่วยสิงห์บลูไปเพียงแค่ ยี่สิบ เกมเท่านั้น ในขณะที่เขาพลาดการลงสนามไปแล้วกว่า สามสิบหก นัดนับตั้งแต่วันที่เซ็นสัญญากับเชลซี โดยในฤดูกาลนี้เจ้าตัวโชคร้ายบาดเจ็บ เอ ซี แอล ในช่วงเตรียมทีมก่อนไปลุยปรีซีซั่นเสียอีก และยังไม่มีทีท่าว่าเจ้าตัวนั้นจะกลับมาช่วยเชลซีได้เร็วๆนี้เลยด้วยซ้ำ เซนเตอร์แบ็กเบอร์นัวบาเดียชิลอีกหนึ่งเซนเตอร์แบ็กที่เชลซีไม่เต็มใจส่งเข้าประกวดนะครับตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรทำไมเชลซีถึงกลายเป็นทีมที่มีนักเตะบาดเจ็บเต็มไปหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้ที่พวกเขามีนักเตะบาดเจ็บมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะตำแหน่งผู้เล่นกองหลังทั้งที่สิงห์บลูก็เป็นอีกทีมที่เสริมทัพได้ดุดันที่สุดในยุโรปแต่ปีนี้พวกเขากลับมีผู้เล่นแนวรับให้เลือกแทบจะนับคนได้เลยบาเดียชิลย้ายเข้ามาร่วมทัพสิงห์บลูในช่วงตลาดหน้าหนาวเมื่อซีซั่นที่แล้วและสร้างความประทับใจให้กับแฟนเชลซีได้ปลาบปลื้มอยู่ทั้งสิ้น สิบเอ็ด นัดก่อนที่จะถูกอาการบาดเจ็บแฮมสตริงหยุดทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ตรงนั้นและจนกระทั่งถึงตอนนี้บาเดียชิลก็ยังไม่สามารถกลับมาลงสนามช่วยทีมได้อีกเลย แบ็กซ้ายไทเรล มาลาเซียว่ากันว่าอาการบาดเจ็บของไทเรล มาลาเซียตามด้วยลุคชอคือหนึ่งในเหตุผลหลักที่เอริกเทนฮากต้องลุกลี้ลุกลนควานหาแบ็กซ้ายเพิ่มในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาจนปีศาจแดงต้องไปยืมเอาเซคิโอเรกิลอนมาจากสเปอร์มาแก้ขัดโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุว่าแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ได้รับบาดเจ็บก่อนที่ทีมนั้นจะสตาร์ททัวร์ปรีซีซั่นเสียอีกแต่ทั้งนี้แมนยูไม่ได้ระบุไว้ว่ามาเลเซียบาดเจ็บอะไรและต้องพักนานเท่าไหร่ซึ่งนับจนถึงตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่สามารถกลับมาลงสนามช่วยทีมได้และยังไม่ได้ลงสนามให้แมนยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เลยแม้แต่วินาทีเดียวฤดูกาลนี้นะเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับเอริกเทนฮากและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแท้จริงทั้งในด้านผลงานและการบาดเจ็บของตัวผู้เล่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรับ ปีกขวาไมเคิลโอลิเซ่เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้คริสตัลพาเลซออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างกระท่อนกระแท่นนอกเหนือจากการย้ายออกไปของวิลฟริดซาฮาก็คือการขาดหายไปของริมเส้นนักสร้างสรรค์เกมอย่างไมเคิลโอลิเซ่ในซีซั่นนี้พาเลซประสบปัญหาปืนฝืดอย่างหนักหลังเพิ่งจะทำประตูในพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ เจ็ด ประตูเท่านั้นยิงได้น้อยที่สุดเป็นอันดับ สาม ในลีกร่วมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดบ๊วยของตารางเลยทีเดียวซึ่งสาเหตุก็คือพวกเขานั้นไม่สามารถสร้างสรรค์เกมได้ไหลลื่นเท่ากับฤดูกาลก่อนการขาดหายไปของโอลิเซ่ผู้ทำแอสซิสต์ให้พาเลซมากกว่า สิบเอ็ด ครั้งในฤดูกาลที่แล้วส่งผลกระทบกับทีมอย่างใหญ่หลวงโดยริมเส้นวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้โชคร้ายได้รับบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาจนทำให้เจ้าตัวพลาดการลงสนามช่วยพาเลสในซีซั่นนี้ทุกนัดและจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีทีท่าว่าเจ้าตัวนั้นจะกลับลงสนามได้ในเร็วๆนี้อีกด้วย กองกลางโรดริโก้ เบนตันกูแม้ท็อตแนมจะออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการครองเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกหลังผ่านเกมที่ แปด แต่มันจะดีกว่าไหมถ้าพวกเขามีนักเตะอย่างเบนทานกูเพิ่มเข้ามาอยู่ในตัวเลือกอีกคนสำหรับเบนทานกูนั้นเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นที่แล้วกับสเปอร์ก่อนจะมาได้รับบาดเจ็บ เอ ซี แอล ในเดือนกุมภาพันธ์จนต้องร้างสนามมาอย่างยาวนานจนถึงตอนนี้โดยสื่อคาดการณ์ว่าห้องเครื่องอุรุกวัยจะสามารถกลับมาช่วยสเปอร์ได้อีกครั้งในช่วงเดือนพฤศจิกายนและเขาน่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งในหมากชั้นยอดของแองปอสเตโคกรูได้อย่างไม่ยากเย็นนักเบนทันคูมีความยืดหยุ่นสูงเขาสามารถเล่นในทุกตำแหน่งในกองกลางเขาสามารถยืนได้ทั้งแนวรับและแนวรุกเขาได้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมของปอสเตโคกรูได้อย่างแน่นอนกาเบรียลอักบาลฮอกล่าว กองกลางติอาโก้ อัลคันตาร่านับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทัพหงแดงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ มิดฟิลด์ชาวสเปนรายนี้กับกระพาการลงสนามเนื่องจากอาการบาดเจ็บให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วกว่า แปดสิบสอง นัด และในฤดูกาลนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ติอาโก้ อัลคันตาร่าต้องออกสตาร์ทซีซั่นในฐานะผู้เล่นบาดเจ็บ โดยเกมล่าสุดที่เจ้าตัวลงสนามให้กับลิเวอร์พูลต้องย้อนกลับไปถึงช่วงปลายเดือนเมษายน เกมที่หงแดงบุกไปคว่ำเวสต์แฮม สองต่อหนึ่ง กันเลยทีเดียว โดยหลังจากนั้นอัลคันตาร่าก็ถูกอาการบาดเจ็บบริเวณสะโพกเล่นงานยาวมาจนถึงตอนนี้ ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปกุนซือหงแดงได้ออกมาเปิดเผยในเรื่องนี้ว่าเขาประสบกับปัญหาในเรื่องการฟื้นตัวเล็กน้อยเขาล้มเหลวในการทำกายภาพบำบัดถึงสองครั้งและตอนนี้เขายังไม่พร้อมจะกลับมาลงสนามเขาไม่ได้เจ็บซ้ำไม่เลยแต่มันก็คล้ายกันนิดหน่อย ปีกซ้ายเอมี่ บูเอนเดียมันเหมือนแอสตันวิลล่าถูกค้อนทุบตรงกลางอกเมื่อพวกเขาต้องขาดหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของทีมอย่าง Emiliano Buendía ไปในช่วงก่อนที่ซีซั่นพรีเมียร์ลีกจะออกสตาร์ทหลังริมเส้นชาวอาร์เจนตินต้องได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นหัวเข่าจนต้องพักยาวไปจนถึงอย่างน้อยๆก็เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านู้นเลยเขาคือหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับวิลล่าในซีซั่นที่แล้วด้วยผลงาน ห้า ประตูกับอีกสองแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกพร้อมพาสิงห์ผงาดคว้าตั๋วลุยบอลยุโรปได้สำเร็จแต่ถึงอย่างนั้นการขาดหายไปของบูเอนเดียกับเบเรน่ากังวลสำหรับแฟนวิลล่าขนาดนั้นเพราะซีซั่นนี้วิลล่าก็ได้ไปคว้าตัวมุสซาดิยาบี้ปีกความเร็วสูงเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของเขาเรียบร้อยแล้ว กองหน้าคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคูเขาคือดาวยิงผู้ซึ่งเป็นดั่งความหวังในการแก้ปัญหาของกองหน้าปืนฝืดที่เชลซีตามหามาอย่างยาวนานด้วยผลงานการยิงประตูสุดเฉียบคมในระหว่างปรีซีซั่นกับทีมจนกระทั่งเขาได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าในเกมอุ่นเครื่องนัดที่เจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และหลังจากนั้นเอ็นคุนคูก็ยังไม่สามารถกลับมาสนามให้กับสิงห์บลูได้อีกเลยโดยสื่อหลายๆสำนักต่างคาดการณ์กันไปว่าเอ็นคุนคูจะสามารถกลับมาช่วยเชลซีได้อย่างเร็วที่สุดก็คือเดือนพฤศจิกายนหรือหากนานกว่านั้นก็ไม่น่าจะเกินเดือนธันวาคมแต่ถึงอย่างนั้นนะครับเชลซีก็ยังคอนเฟิร์มว่าพวกเขาจะให้เอ็นคุนคูได้พักฟื้นร่างกายอย่างเต็มที่และจะไม่เร่งให้ดาวยิงน้ำหอมกลับมาลงสนามเร็วจนเกินไปอย่างแน่นอน กองหน้าไอแวน โทนี่สำหรับในเคสกองหน้าเบรนท์ฟอร์ดรายนี้อาจจะแตกต่างจากนักเตะส่วนมากในลิสต์นี้หน่อยตรงที่ว่าสาเหตุที่เจ้าตัวนั้นไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้นั้นไม่ได้เกิดจากอาการบาดเจ็บแต่มันเกิดจากการที่เขาโดน เอฟ เอ ลงดาบสั่งแบนไปนั่นเองโทนี่ถูกสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ ตัดสินว่ามีความผิดจริงฐานละเมิดกฎการพนันของ เอฟ เอ นั่นจึงทำให้เขาถูกสั่งแบนในทันทีทั้งสิ้นเป็นเวลา แปด เดือนโดยโดยยิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจะกลับมาช่วยพึ่งพิฆาตได้อีกครั้งในเดือนมกราคมปีหน้าซึ่งดูเหมือนว่าการขาดหายไปของโทนี่จะส่งผลกระทบต่อเบรนท์ฟอร์ดมากพอสมควรเลยทีเดียวหลังพวกเขาพลาดโอกาสสำคัญมากที่สุดเป็นอันดับสองในพรีเมียร์ลีกโดยมีเพียงแค่เอเวอร์ตันเท่านั้นที่พลาดโอกาสทองมากกว่าพวกเขาและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์